ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อวิชาชีพครูมีอะไรบ้างครับ ตามความคิดเห็นของท่านอาจารย์
ต่อวิชาชีพครูใช่ไหม ค่อนข้างจะกว้างเนาะ
ครับ
เพราะว่า มันมีตั้งหลายอันตั้งหลายแบบก็คือหนึ่งก็คือ หลักสูตรของแต่ละสถาบัน ใช่ไหมหลักสูตรของแต่ละสถาบันที่ฝึกครูที่ฝึกอบรมครู แล้วก็ ลักษณะการผลิตด้วย หมายว่าไม่ใช่หลักสูตรอย่างเดียวบางทีก็ลักษณะการผลิตแต่ละสถาบันแต่ละสถาบันเพราะว่าแต่ละสถาบันมีเอกลักษณ์ของการผลิตของแต่ละสถาบัน แล้วก็ น่าจะพูดถึงก็คือคุณภาพ นะคุณภาพของครูที่ออกมานะ มันก็ทำให้ วิชาชีพครูหรือมันมีผลกระทบต่อตรงนั้นก็เพราะว่า ถ้าบางสถาบันผลิตอันนี้หมายถึงว่าถ้าเราผลิตครูออกมาแล้วไม่มีคุณภาพ มันก็มีผล ซึ่งมีผลค่อนข้างจะใหญ่โตเลยทีเดียวเพราะว่ามันมีผลต่อทั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับอะไรมากมาย ครับ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งถ้าพูดถึงว่ามันอะไรนะปัจจัยที่มันมีผลต่อวิชาชีพก็น่าจะเรื่องนี้ครับเรื่องที่สองก็คือ การรับครู นะการรับครูเข้าสู่วงงาน นะตำแหน่งครูนั่นเองเพราะว่า ปัจจุบันตำแหน่งครูค่อนข้างจะมีการจำกัดตำแหน่ง และจำกัดตำแหน่งราชการ มันก็ทำให้อะไรนะ ทำให้คนที่อยากเป็นครูจริงๆเลยเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นครู นะแล้วยิ่งพูดถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีการอะไรนะ มันมีการที่จะซื้อตำแหน่งกันเกิดขึ้น นะครับพอมันมีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย มันก็มีผลต่อกระทบ ต่อวิชาชีพแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเกิดเราได้ครูที่ไม่ดี ไปทำงาน ประสิทธิภาพหรือ ประสิทธิผลของการผลิต เด็กมันก็แตกต่างกันออกไป แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าพูดถึงในเรื่องของพฤติกรรมของครู ที่มีผลสำคัญแต่ว่าถ้าเกิดครูมีพฤติกรรมที่ ไม่ค่อยเป็นครูสักเท่าไหร่ นะก็คือในเรื่องของจรรยาบรรณครูอะไรทำนองนี้มันก็มีผลต่อวิชาชีพนะครับ ต่อให้แค่นี้
ครับ แล้วก็ไอ้ปัจจัยเหล่านี้มีผลกระทบต่อท่านอาจารย์ตัวท่านอาจารย์เองหรือไม่ครับ
ถามว่ากระทบไหมก็กระทบอยู่ก็คือว่า ในฐานะที่เราเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็ต้องพยายามผลิตลูกศิษย์ให้หนึ่งก็คือให้ครบทุกอะไรนะให้ครบทุกมิติของการเป็นครู
ทุกมิติ ครับ
ใช่ไหมก็คือทั้งมีความรู้ความสามารถ ในการสอน แล้วก็ ทั้งสามารถในการที่จะประพฤติตนคุมตนเอง รวมถึงจรรยาบรรณต่างๆซึ่ง บางครั้งเราไม่ได้ที่จะสอนแค่เพียงเนื้อหาอย่างเดียว
ครับ
เราจะต้องอะไรนะสอดแทรกสิ่งเหล่านี้เข้าไปด้วยอะไรประมาณนั้นซึ่งพูดไปแล้วบางทีมันก็เป็นเรื่องยากจริงไหมเพราะว่าบางที
ครับ
เราอะไรนะเด็กบางทีก็อาจจะรับไปบ้างบางคนก็ไม่รับก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆบางที พอสลายตัวลงไปในวงงานปุ๊บเนี่ย ก็จะถูกอะไรนะ
จุดกลืนไป
ก็จะถูกงานถูกวงงานกลืนไปด้วยเหมือนกันถ้าเกิดเด็กไม่อะไรนะ ไม่เข้มแข็งพอแต่นั่นแหละบางทีวัฒนธรรมไทยถ้าบางทีกระด้างมากแข็งมากไม่ตามเขาก็ อะไรนะก็ถูกว่าอะไรประมาณว่าอย่างนั้น ซึ่งก็ยากอยู่แต่ว่าก็แต่ถ้าถามว่ากระทบไหมกระทบอยู่แต่ว่าเราก็ต้องพยายามว่าทำยังไงจะให้เด็กตระหนักถึงในเรื่องของคุณความดีอะไรประมาณนั้นนะครับ
ต่อไปกัน อุปสรรคนะครับที่ท่านเจอในวิชาชีพครูของท่านอาจารย์นี่มีอะไรบ้างครับปัญหาที่เจอ
ปัญหาก็คือ
พรุ่งนี้ได้อ่าน ผมไม่อ่านผมก็ไอ้สองคนมันไม่
ในการ ถ้าพูดถึงว่า
เอาเหรอ
ปัญหามันก็ไม่ได้
ตอนนี้ ที่
มีมากก็คือแต่เท่าที่พบก็คือ
จะดูมาตั้งแต่ต้น เพราะอาจารย์ไอ้นะ
มีอย่างเดียวก็คือ ลูกศิษย์ไม่ค่อยตั้งใจเรียน
ที่ปรึกษา อ๋อ
ก็คือแค่นั้นแหละแต่ว่าส่วนมากเท่าที่เจอนะหมายว่าเท่าที่สอนมาก็ไม่ค่อยมีมากหรอกก็คือ
พรุ่งนี้ก็เป็นที่ปรึกษา ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่าน
มีแค่บางส่วนเป็นส่วนน้อยด้วยซ้ำไปเพราะส่วนมากก็คือ
อาจารย์สบายดีนะคะ
นักศึกษาแต่ละคนก็เหมือนกับรู้ว่าเขาจะมีเป้าหมายของการที่จะมาเรียนที่นี่อยู่แล้ว
อยากใส่เฉยๆ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็เลยอะไรนะ
ถ้าใส่แต่สีดำมันมีแต่สีดำเยอะแยะ
ก็เลยมีความพยายามที่จะ
นี่
ประสบผลสำเร็จในการเรียนแล้วก็มีความตั้งใจ
สีน้ำตาลแล้วนี่
อันนี้ก็ถือว่า
ตอน นี้
อาจจะเป็นบุญของครูได้มั้ง
มาตอน
ที่มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ลูกศิษย์ที่มีความตั้งใจ เพราะว่าก็คือเราก็เลยทำให้คือไม่ต้องพูดมากไม่ต้องไปนั่งด่านั่งว่าอะไรกันทุกคนก็รู้ว่าหน้าที่เป็นอะไร
ทุกหลักสูตรเราก็ต้องไป ดูแล เป็น organizer ดูแล
ก็โอเคนะ
ปัญหาตรงนั้นนี้กระทบต่อท่านอาจารย์ไหมครับปัญหาที่เด็กไม่ตั้งใจเรียน
โลกเลย
กระทบไหมมันก็ไม่กระทบมากหรอกเพียงแต่ว่า
เอา ตกลงไอ้สองคนที่กลับไปกับไอ้
มันกระทบที่ความรู้สึกมากกว่า
แก้ว นะ
คือเราหวังดีว่าลูกศิษย์น่าจะเชื่อฟังเราอะไรทำนองเนี้ย
ไม่มีปัญหาเนาะ เพราะว่างานก็โอเค ครับ
แล้วก็น่า จะตั้งใจที่จะเรียนแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีอะไรเงี้ย
แต่ไอ้ อะไร อะไร
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเวลาคุณจบไปแล้วเนี่ย
ที่จริงมันไม่น่าจะอยู่หรอกผมมันทำให้มันอะไร
สภาพสังคมที่คุณไปเจอเนี่ย มัน
มันไม่ใช่เคมี
บางทีมันอาจจะยากกว่าสภาพสังคมที่คุณเจออยู่ในมหาวิทยาลัย
มันพูด มันเป็นทาง ว่า
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราอะไรนะพยายามบอกที่พยายามที่จะอธิบายให้คุณเข้าใจอะไรทำนองเนี้ย
อะไรทุกอย่าง นั่นน่ะสิ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจหรือคุณไม่ตั้งใจที่จะ
แต่ที่จริงเนี่ยที่ใจ ผมบอกตั้งแต่แรก
รับสิ่งนั้น
บอกให้เขาทำภาษาไทย
มันก็จะมีผลต่อคุณในอนาคตข้างหน้า
ให้ศักยภาพเขา ให้ทำภาษาไทยให้ดีเข้าใจคอนเทนต์อะไรต่ออะไรเสร็จแล้ว
ซึ่ง ไอ้นั่นก็คือถ้าถามว่าปัญหาไหมก็คือ ปัญหาของความเป็นห่วงที่ครู
นั่นคุณไป ต่างประเทศทันที
มีความเป็นห่วงต่อลูกศิษย์เท่านั้นเอง
แล้วกลับมาตอนหลัง
ครับ
นะแต่ว่า
พัฒนา ให้มันเป็นภาษา
เอาเข้าจริงพวกเราส่วนมากเท่าที่ดูก็โอเคก็พัฒนาได้ดีหมายว่าเมื่อไปอยู่ในวงงานแล้วก็สามารถปรับตัวได้ในการทำงานได้ดีก็โอเค
ไม่ใช่ไม่ได้ หมายความว่าจะไม่ให้ทำภาษาอังกฤษนะแต่ตอนสอบจบต้อง
แค่นั้น
ท่านอาจารย์
ไปสอบ
แก้ไขยังไงครับ
แต่ตอนสอบหัวข้อ
ในปัญหาตรงนี้มีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ในเรื่องของความประพฤติเหรอ
ครับใช่
ก็อย่างมากก็คือตักเตือนเท่านั้นเอง
นั่นแหละ
<laughs> ทำอะไรได้ไม่มากก็แค่ตักเตือนแล้วเท่านั้นเนี่ย
อะไรทุกอย่างดูที่เข้าใจ
ครับ
คือจะให้ตัดเกรดอะไรแย่ๆก็คงทำไม่ได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าบางทีก็ขึ้นอยู่กับอะไรนะลักษณะการทำงานของเด็กอยู่แล้วอะไรทำนองนี้
ให้มันเข้าใจเนื้อหา อย่างที่ นะ ก็พอสอบจบก็ให้เขาทำเลยให้เขาไป
ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะแต่ว่าไปหรอกก็มาไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ใหญ่โต
นานไหม
ครับสำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ
ครับ
ท่านอาจารย์นะครับ มีแนวทางในการพัฒนาตนเองอย่างไรบ้างครับ
อ้าวอันนี้ทำมา มากก็คือไม่เคยหยุดอยู่กับที่อะไรประมาณนั้น แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงก็คือปรับปรุงการสอนอยู่เสมอนะแล้วก็ แต่จะโดยใช้วิธีการส่วนมากจะอ่านมากกว่าก็คือคุณจะอ่านเยอะ อ่านเยอะมาก อ่านแทบทุกวันอะไรประมาณว่าอย่างนั้นแล้วก็หาไอเดียใหม่ๆที่จะเอามาใช้กับลูกศิษย์เสมออะไรทำนองนี้ซึ่ง
ครับ
มันก็จะเป็นอะไรที่ท้าทายว่าไม่ค่อยได้หยุดนิ่งอะไรเงี้ยก็ไปถามก็ได้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยส่วนมากก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน
ครับ
มันก็อาจจะมีเหมือนบ้างแต่ว่าไม่เหมือนกันสักทีเดียวอะไรทำนองนั้นมันก็จะมี ถ้าเกิดมันมีอะไรที่สำคัญก็จะพยายามแอดส่วนที่สำคัญลงไปเพื่อให้พวกเราได้อะไรนะ ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ที่จำเป็นที่จะเอาไปใช้ในการสอนในอนาคตอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ แล้ว ในส่วนนี้คือท่านอาจารย์มีวิธีการในการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างไรครับ
อ่ะก็บางทีก็มันก็เป็นอะไรนะ หนึ่งคือวิธีการเรียนรู้ก็คือหนึ่งก็คืออ่านใช่ไหมอ่านเสร็จแล้วมันก็มีว่าเนื่องจากว่าเราเป็นครูเนี่ยเวลาที่ครูไปนิเทศอะไรเงี้ยเวลาไปนิเทศตามห้องเรียนต่างๆเราก็จะเก็บไอ้คุณลักษณะที่เป็นข้อบกพร่องของนักศึกษา มาเป็นข้อมูลที่เราจะเอาไว้ใช้ปรับปรุงในการที่จะสอนรุ่นต่อไปอะไรทำนองเนี้ย มันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าใจว่าอ๋อเวลาสอนเรื่องนี้เด็กเราอ่อนเรื่องนี้เด็กเราไม่เก่งเรื่องนี้หรือไม่ค่อยรู้เรื่องนี้อะไรเงี้ยสอนเรื่องนี้ไม่เป็นแล้วก็ทำพยายามอุดช่องว่างไปซะอะไรทำนองนั้น มันก็ดีนะก็คือเราใช้ทั้งประสบการณ์โดยตรงจากที่เราไปดูตามห้องเรียนแล้วก็เอามาใช้กับรุ่นถัดๆไปอะไรทำนองนั้น
ครับสำหรับหัวข้อก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างมากครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเคครับผมครับ
I never love another like I love you, baby. You my number one lady, yeah. ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมและหากว่าเธอน่ะบอกว่ารักแต่เธอน่ะรักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักทุกพื้นดินหรือพื้นน้ำรักฉันที่สุดเธอบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันและไม่ใช่เพื่อใครก็ยามคิดยามทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆช่วยมองตาตอนฉันถามเธอฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมาอยู่ มัน number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอ